สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ เลยกลางเดือนมามากแล้วนะครับ เป็นช่วง การทำกฐินมากมายเลยทีเดียวในช่วงนี้ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยที่นี่ เพราะว่าในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมามีพระไทยห้ารูปจำพรรษาอยู่ ดังนั้นเมื่อออกพรรษาก็จัดงานนะครับ ทีนี้ โดยทั่วไปตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการช่วยคนไทยเยอะทีเดียวนะครับ ในในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องงานกงสุลก็จะมีคนติดต่อผมมาเรื่อยๆหลาย รูปแบบมีทั้งเรื่องของผู้หญิงไทยที่คลอดลูกโดยไม่มีพ่อนี่ก็เป็นประเด็นที่ผมเจอ หลายเคสมากใน ในยุคปัจจุบันเนี่ย นอกนั้นก็เป็นเรื่องของคนที่มาทำงานกับแม่แท็กแล้ว อยากจะยุติการทำงาน สอบถามมาว่าจะทำยังไงก็ให้คำแนะนำไป เรื่องของแม่แท็กเรื่องของการทำงานที่ติดแท็กเนี่ย เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นอยู่นานมากๆเราก็พยายามหาทางแก้ไขกันอยู่นะครับแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆอ่ะเนื้อแท้จริงๆที่คนติดแท็กเนี่ยเพราะว่า เรื่องของ socio economic factor ที่เกิดขึ้นว่าเขาอาจจะมีหนี้สิน ต้องการที่จะหารายได้อย่างรวดเร็วก็คิดหาร้อยแปดพันประการก็มองว่าการไปทำงานต่างประเทศอาจจะเป็นวิธีที่จะฟลิปสถานการณ์ขึ้นมาทันทีนั่นคือต้นเหตุนะครับ ส่วนการเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเป็นเป็นตรงกลางเหตุ มาถึงผมเนี่ยเป็นปลายเหตุก็แก้ไข บรรเทาไปเท่าที่จะทำได้การปราบแม่แท็กก็เป็นปลายเหตุ <laughs> คือบางคนก็พยายามบอกว่าปราบปราบก็ปราบแต่ว่าจะปราบได้ ก็ ก็มีอยู่เรื่อยๆแล้วก็ปราบอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเป็น law enforcement การบังคับใช้กฎหมายการขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนนี่ก็มีอยู่ประจำ แต่ ทำยังไง ที่จะไม่ให้คน เดินในเส้นทางตรงนี้ ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าคิดทำยังไงที่จะไม่ให้คนเดินเส้นทางนี้ด้วยการ เดินโดยไม่มีความรู้ไปโดยแบบอยากจะไปเสี่ยงดวงข้างหน้า แล้ว ดวงที่ว่านั้นก็ไม่ ไม่ได้เนี่ยนะครับทำยังไง การศึกษาไหม สร้างงานไหม มันเป็นเป็นประเด็นที่น่าคิดมากๆเลยทีเดียวนะครับ